สวัสดีจ้า โอ้
เต้นวัดบอก
นี
ขอบคุณคร่ับ
ขอบคุณแม่อันนาด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณแม่อันนานะครับขอบคุณแม่อัน่นา
นี
ที่เซอร์ไพรส์
ส่งอันพอต้นกับแม่จินกับอีสานว่าสัน
ขอบคุณหลายๆจ้าดีใจค่ะค่ะดีใจค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่
เสื้อไผ่เสื้อไผ่
ขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้สำนีก็ดีใจครับ
จ้า
สุดยอด ขอให้เฮงๆด้วยๆครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
ขอให้ยิ้มแม่อันนารวยๆเด้อจ้า
ครับ
ขอบคุณน้องมานะด้วยนะคะ
สิพากันกลับห้องก่อนจะสิพากันไปงานมื้ออื่นเพื่อกันพี่
จ้า ไปงานเลยล่ะ
เพราะว่าเสื้อผ้าซุปแคทอยู่ห้อง <laughs> สิไปเอาเสื้อผ้าก่อน
เอาลูก เอา
เบิ่งแน่
ตกใจกันเอง
ฮะมาหลีทายกันดิป้าพูดอะ สามคนได้ทายกันเองโอ้ยผู้ใดทายเลย
ถือกล้องให้แน่ถือกล้องให้แน่ไอ้แคทขอบคุณแม่อันนาด้วยนะครับมาลัยให้น้องมานะคืนนี้แล้วก็มาลัยในบ้านพลังรักด้วย
แล้วก็มาไล่ให้ เอาไป
มาลัยให้พ่อตุ่นกับแม่นำ
เนี่ย
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
ครับขอบคุณลูกชายน้ำเด้อบ่คิดว่าสิได้
เซอร์ไพรส์มาก
นอ
ก็ยังตกใจอยู่
แล้วมื้อนี้กับบ่ได้ติปจักบาทพร้อมได้
เนาะ
ขึ้นสามรอบสี่รอบบ่ได้จ้า
น้องมานาได้ร้อยหนึ่ง
เอาไปเอียงก็เอาไปน่ะห้องไอ้ายบอกห้องไอ้ายบอกบ่
ขึ้นมา
<laughs> เพิ่นตื่น <laughs> อีนี้บอกเลย
ดีใจ
แล้วอันนี้รังก็
จ้ะ
ดีใจดีใจ
มีลูกไส้แต่หัก
อืม
ปากเหลี่ยมยำหยาบ
ไปกินนานามา
เนี่ย
กินนันปลากวาง เพื่อนกับปากเหลืองเพื่อนกันนะ ปากตาก็เหลืองมากมากอยู่เดินทางปลอดภัยนะครับ
บ๊ายบายไปทางปลอดภัยลูก
จ้าจ้า
ต้องถ่ายกันเองบอก
ทายกันเอง
ถ่ายกันเอง
มีสามคน
ต้นน้ำมาสรุปเอิ้นต้นน้ำ
อะไรแม่ เออชื่อเขากับ
อุ้ย
ตั้งใจเอิ้นซื้อย่างดีแต่ว่าเอิ้นต้นน้ำเก่งว่า
ไปไสไปงานเลยบ่ อ๋อก็ไปพร้อมกันสัน
เหมือนเดิม ได้ออกกี่โมง
น่าจะ บ่เขาบอกคำอ่ะไอ้
ครับ
ไม่คำ
เขาเริ่ม3 ทุ่มแม่นบ่มื้ออื่น
ฮะ
แม่นบ่
กี่หรือบ่ค่ะ
ก็ปกติบ่แม่นบ่
ก็ปกติไม่ใช่เหรอทอดแจ้งไม่ใช่เหรอ
อ๋องานเจ้าภาพ งานก็ออกค่ำ
คำไม่ได้2 ชั่วโมงเลยนะ
ก็น่าจะประมาณบ่าย
ไอ้เราไปพักกรุงเทพบ่
ไอออกเที่ยง
แม่น
อุ้ยคือสิไว้เท
ออกเที่ยงทั้งนี้สิโง่โง่คือเมียกรุงเทพไหม
ก็สิไป
นี่ก็ไปด้วยกัน
ออกไปกรุงเทพแล้วก็พากันออก
เพราะว่าอัน
ไม่กลัวรถติดไงเราไม่รู้เวลาแต่ว่าหนูนั่น
เที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ
ห้องแม่ติ๋มอยู่ใกล้ๆซุ้มแคท
ออกดึกไงแต่พี่ออกเร็ว
บอก
แค่อยู่คนละซอย
อ๋อ
อืม
อยู่บางซื่อ
บ่ของแคทอยู่อัน นี่
แล้วอยู่ ใส่วะ
เอออย่าเอ๊ะเข้าไปสอบ
เออ
อ๋อมันไงสิแหละป้าไอติมออกมาไหม
เมื่ออีเดียวพวกนี้เมื่อจะว่าเมื่อที่จะว่าน้ำผู้ใดเมื่อแห้งไอ้
บ่ฮู้ยังบ่เห็น
แล้วบอกที่ไหน
ฮะ ว่าไอ้ได้อยู่
บ่อยากเว้านะผู้ใดเลยแต่ว่าทักไปเบิดเลยได้ดิ
เมื่อยกับเมื่อยนี่
สิไปเอาเสื้อผ้าไว้ญี่ปุ่น
คือกันว่ามันสิได้งูเมียหวานนี่แหม
เออ
อีกสองงานสุดท้ายครับฤดูกาลนี้
สองงานใส่ลูกเหลือแตั้งมืออื่นนี่เด้
เหลืออีกงานเดียว
เอาก็รวมกับปิดวงไง
เอาปิดวง
อ๋อ
ก็เป็นส
อ๋อ
เออไป
องงานสุดท้าย
จ้าลืม
นับถอยหลังหนึ่งอีกหนึ่งงานเจ้าภาพแล้วก็สุด
สอง
สองปิดวง
ไปพอกันมืออื่นพอละ
ยังเปล่าเปล่าปวดนะพูดไอ้เนาะ
แม่ว่า
แต่ยังเปล่าเปล่าปวดนะพูดไอ้เนาะ
เอาก็ได้เอาก็ได้
อย่าบอก ฉันบ่ทวงแม่เด้อแม่ไก่รถเด้อ
เออกำลังสิทวงว่าเอาคือได้เอารถอันนี้มารถเก๋งมา
โอ้ยรถเพิ่นไม่หลายครั้งเนาะแล้วคือทำที
รถพ้นพลักกวน
อ๋อ
สูงงานด่วนว่าสันเนาะว่าแม่ตะกะแตน หัดไปหลายคันมันก็สิเข้าดาว
เออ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 
พี่นี่ได้กิน300ค่าห้อง500
เออ
เป็นหยังค่ะยังได้ซอยกันเนาะ แม่นจ่ายยัง
แม่แม่คือยางมาสนแท้แม่
อะไรเมื่อยครับเมื่อยเนี่ยพวก
สู้ๆค่ะสู้ๆทุกคนสู้ๆ
ปวดขา
ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆบ่แม่ ปวดขาเลยชั่วโมงโอ้ย
ตกใจค่ะไม่ใช่กระเทย
เออ
รถมาอยู่ใส่ล่ะ
ผู้ใดล่ะจะมานั่งกังหย่ออยู่ดิ
รถมาอยู่ใส่อ่ะ
นี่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 รถเท้า
นี่ไงน้องเอกใช่ไหม
ใช่
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายพระทูแก้ม เก่งเท่าไหร่ ลองเพลงนี่แม่นบอก
แมน
เอกเป็นคนจังหวัดไหนลูก
ข้างบนครับผม
อ๋อ
ผู้บ่าวจากเมืองอุบล เมืองดอกบัวบาน
ดอกบัวบาน
อันนี้เมืองผาแดงนางไอ
คือว่า
ฮะ
คือว่า
เอาผาแดงนางไอแหมเอา สกลนครก็ต้องผาแดงนางไอสีน้องหานหลวง
ถ้าอยู่จังหวัดใดเฮ้ยบ่รู้เลย
หนูบ่หนูอยู่ลาว หนูคนลาวเลยนี่
น้องมานายเป็นลูกหลานของ ผาแดงนางไอ
ไฟแดงนางไอ นั่นแหละ
อ้ายเพิ่นคือรีบแท้พุ่นน่ะ
ใส่
ต้นน้ำ
ใส่รถมันอยู่ใส่
นี่รถเฮาอยู่ดิ ไอ้พ่อยแน่รถ
ก็จะฟังใจไปครับเนี่ย เดินทางปลอดภัยนะ
มาส่งอ้ายไปก่อนแต่ว่านี่สิพากันไปเอาเสื้อผ้าก่อนมื้ออื่นจังสิออก
กรุงเทพเหรอ
เอาเสื้อผ้าไว้พุ่นดิ
อะไรอยู่นะ
เพลงอันนี้มันคือมาจากสี่ <laughs> ไป
มันมาเด้อ
สู้ๆนะลูกอันนี้ปลอดภัย
ว่าจะได้เป็นล้านละบ
เอ
โอ้ยเจ้าของนั่น
อ
อ
นะบ่
ร้านอยู่ร้านหนึงเปิดดู
ร้านอยู่นั่นร้านอันร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้น้องกินไปแล้ว
ล้านก็ว่าเอาเลยลูกล้านก็ล้านเลยลูกคุณว่าล้านก็ล้านล้านก็ล้านเออ
อุ้ยร้านให้เนี่ยเอาไหมเอาไหม เอาร้านให้เนี่ย ร้าน ร้าน
เออ
ที่ได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ล้านก็ล้านลูกล้าน
เพื่อนสิได้แล้วที่ทุกอย่างกับแพงเงิน
แม่ฟังไว้เด้อคันล้านหนึงบักลาที่แบบเบิดทุกอย่างแล้วเบิดหนี้เบิดสินแล้วเหลือแต่สิเก็บเงิน
เบิดหนี้เบิดสิน
เหลือแต่สิเก็บเงินเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น
เมื่อไรสิไปพุ่นเลยบ่
แล้วว่าอัน เนาะเห็นว่าเป็นเด็กหน่อยถ้าก็มีหนี้มีสินอยู่ได้เนาะ
เดินทางปลอดภัยครับ บายค่ะ
จริงก็สิ
ใส่รถอยู่ใส่
บ่รู้พี่จูไปนะมั้ย
มาสร้างมา
พูดรถอยู่พูน ขับไปแล้ว
บ่
นู่นนู่น นู่นนู่น
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ขับไปแล้ว
คุณเดชย่าง
โอเคลูก
ย่างก็เลยก็เลยอยู่คุณดิ
ผู้ใด
ใช่
คุณเดชบ่แม่นบ่คุณเดชย่างอยู่พูน
แม่ครับขอบคุณครับไอ้แค่ ทิ้งมันจะบอกเขาโทษกับบาทอีก
จัก
โอเคครับไปแม่กลับเดี๋ยวลูก
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
บ๊ายบาย
จ้า เดี๋ยวเฮาก็สิไป
เดี๋ยวขอถ่าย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 ปกเดี๋ยวลูก สีเหลืองใส่เสื้อเหลือง
ว่าอยากเฮ็ดหน้า
ใส่เสื้อเหลือง
เสื้อใครเนี่ย
เสื้อเมย์
เสื้อใคร
เสื้อเมย์
ใส่ไปหมดทุกตัวแล้วเอาไปซักแล้ว
ใส่พอดีเลยเนาะ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ถ้ามีใครจะซื้อเสื้อต้องซื้อแบบนี้นะครับ
พอดี
คอก็ประมาณนี้
เขาว่าหยังเขาเอิ้น
คอกลม
เขากลุ่ม
เพราะว่าน้องมานะใส่เสื้อคอกลมเหมือน
แล้วก็สีออกแบบนี้จะคือลูกจริงๆสีโอรสสีเหลืองลูกจะเหมาะ
สีขาวสีดำก็ใส่ได้
ได้ครับ
ผู้รองผู้จัดการรองผู้จัดการอยากนอนแล้ว
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ผู้จัดการจากนอนนาบูนาบึ้งแล้วพวกนั้น
รองผู้จัดการ
ไปจริงแล้วนะลูกไปแล้ว
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะแคทไปแล้วนะครับ
จ้าพี่จินเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบายไปแล้ว ไปทางปลอดภัยขับรถได้ดี
พี่กันพี่
ไปแล้วลูกไป
แม่ ไม่รู้มักเพลงอยู่แต่เนี่ย ปีนี้วันดีแต่มี
สาวจำปา
เนี่ยมากผมมาเพลงนี้เฮียงแต่ว่า
ปีนี้ฝนดีแต่ไม่มีพี่ช่วยทำนา
โอ้
ผู้ใดไอ้แขก
ไอไดมอนด์
พี่จากสาวชื่อจำปาหนุ่มบ้านนาจึงกล้าหลอก
เออ
ไปทิ้งน้องไปเคยคิดบ้างไหมลูกพ่อกำนัน
เออ
มาเพลงนี้
น้องคิดถึงพี่บุญจันทร์จนไม่มีอันทำไรทำนา
เนี่ยเอาเพลงนี้มาเตยเนี่ย
สาวนาหลงคอยหา
จากกินทานมานามาบางกอกกันเนี่ย
เอาสายพี่น้องจะสคริปต์นี้กัน
จากถิ่นฐานบ้านนามาพางก่อ
จริงๆ
สาวบ้านนอกหัวใจบ่ลืมลง
ฤดูกาล
หัวใจ
เดี๋ยว
นะอุ้ยฤดูกาลนะฮะก็บ่ได้
ฮักยังเคย
เดี๋ยวแค่ขอปิดอันนี้ก่อนแค่อยากติดเสียงเพลง
ฟังอยู่คนละลุง